พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะครับทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบ ไปลุยกันเลย สำหรับพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะครับ ก็จะมีสูตรอยู่หนึ่งสูตรก็คือสูตรนี้ สูตรหากินเลยนะครับ ก็คือ an เท่ากับ a1 คูณ r กำลัง n ลบ1นั่นเอง จำง่ายนะครับ โอเค ใช้ยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง ส่วนด้วย an ตัวนี้ก็คือพจน์ทั่วไปนั่นเอง พจน์ทั่วไป a1 ก็คือพจน์แรกนะครับพจน์แรก ส่วน r ตัวนี้ก็คือ อัตรา ส่วนร่วม ตัวหนังสือจะสวยไปหน่อยนะครับ อัตราส่วนร่วมนั่นเอง <coughs> ส่วน n ตัวนี้ก็คือพจน์ สุดท้ายนั่นเองนะครับ พอรู้แล้วเราก็ไปลุยเลยครับ ดูซิว่าโจทย์ก็ให้อะไรเรามาบ้าง เราก็ตั้งสูตรก่อนนะครับตอนแรก สูตรของเราก็คือ an เท่ากับ a1 คูณ r กำลัง n ลบ1นะครับ โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เราก็ นี่เลย ให้ a1 มา a2 มา a3 มา ให้ a4 มานะครับ a1 ก็คือพจน์ที่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ให้พจน์แรกมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้คือพจน์แรก ต่อไป ให้พจน์สุดท้ายมาด้วยนะครับ ก็คือ 9 อันนี้ก็คือ n นะครับพจน์สุดท้าย ต่อไปในสูตรเรามีอะไรบ้างครับ ก็มี r ใช่ไหมครับ แต่ว่า r ตัวนี้เราต้องหาเอง ก็คือ หาจากสูตรที่พี่เอ็มเคยสอนใน คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วสอนว่า r เท่ากับ a2 หารด้วย a1 เท่ากับ a3 หารด้วย a2 นั่นเอง ลองหา r เลยนะครับ a2 คืออะไรครับ a2 ก็คือ 6 นั่นเอง 6 ส่วน a1 เท่าไหร่ครับ a1 ก็คือตัวนี้อ้าว นี่ครับ a1 ก็คือ 2 นั่นเอง 6 หาร 2 ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 3 แสดงว่า r มีค่าเท่ากับ 3 นะครับ พอได้ทุกอย่างครบนะครับ r ได้แล้ว a ได้แล้ว n ได้แล้ว เราก็แทนค่าในสมการเลยครับ ตัวแรก a n ตอนนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับเป็น 9 ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาต้องการหาพจน์ที่ 9 เราก็แทน n เป็น 9 a 1ก็คือ a 1เราหามาแล้วก็คือไม่ใช่หาเขาให้มาแล้วนะครับคือตัวนี้ ก็คือ 2 คูณกับ r r คือเท่าไหร่ครับ r ที่เราหามาแล้วก็คือ 3 n ก็คือ 9 นะครับ ลบ 1 9ลบ 1 แล้วก็หาเลย a 9เท่ากับ 2 คูณกับ 3กำลัง 8 เพราะว่า9ลบ1ก็คือ 8 ต่อไปเราจะมาหาค่าของ 3กำลัง 8 นะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับพี่เอ็มขอใช้ตัวช่วยนะครับ คือเครื่องคิดเลขของเรานะครับ3กำลัง 8 ความหมายของเขาก็คือ 3 คูณกัน 8 ตัวนะครับ คูณมาแล้วปุ๊บเรียบร้อยได้ 6,561 นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็คือ 2 คูณกับ 6,581 แล้วเราก็คูณ 2 อีกครั้งหนึ่งครับ คูณ 2 อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น 13,122 13,122 นะครับ โอเค เรียบร้อย ได้คำตอบแล้วครับ พจน์ที่ 9 ของลำดับเรขาคณิตนะครับ ของตัวนี้ก็คือ 13,122 เรียบร้อยนะครับ โอเค ตัวเลขเยอะไปหน่อยนะครับ ส่วนตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็ฝากให้น้องๆไปฝึกทำที่บ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ